Manolo, eso es lo que quiero ver hoy aquí.
Fake shot ไปโอ้โหจานฟาว โอเคครับฟาวเนาะ โอเคลูกนี้เราเปไล่นะครับเรียบร้อย 1-0 นะครับ วิ่งไปดิโดโนแวน คาราสโกตอก ยิง โอ้โหเน็ตโคตรกระตุกเลยอีกกระตุกอีกฝั่งหนึ่งนะบูกโยซาก้าโอ้โหสเต็ปหลอกนะครับ โดโนแวนตอกนะครับ ยิงนะครับโอ้โห 3-0 นะ หากใครที่กำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำสำหรับร้าน OverTopup รับเติมเกม FIFA Mobile รวมถึงเกมอื่นๆ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับประกันไม่โดนโกงแถมยังปลอดภัยหากใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม กราบสวัสดีชาว FIFA Mobile กันทุกคนกันด้วยนะ EP นี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะสายฟรีทุกตัวที่เราเล่นกิจหรือว่าสุ่มอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นตัวฟรีแล้วไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ แลกได้นะครับแต่ขายไม่ได้นะวันนี้ก็จะมาเล่นตัวฟรีในแรงค์ล้านกันนะว่า สำหรับสายฟรีแล้วเนี่ยมันเล่นได้ไหมสำหรับแรงค์ล้านเนาะวันนี้ก็จะมาลุยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจาก คนแรกเลยนะครับก็คือคาราสโกนะตัวนี้ผมได้จากอีเวนต์ อย่างที่ผมบอกนะอีเวนต์ Star 2023 คิดใหม่นะครับ ตัวคนต่อมาจะเป็น โนโนแวนนะครับ โนโนแวนเนี่ยผมได้จากการเดินทางของฮีโร่ที่ทุกคนก็รับได้นะรวมถึงโซคราเตสด้วยแลมพาร์ดก็ได้กิจ ก่อนที่แล้วนะก็สุ่มได้ เปเล่ก็แจกฟรีนะครับ นานแล้วนะรวมถึงบูโยซาก้าใน Star Pass นะตัวนี้ก็แจกเชสนี่ก็สุ่มได้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สุ่มได้ขายไม่ได้นะครับรวมถึงฟันไดมีแม็กควายที่แจกมีฟิมปองนะที่ผมสุ่มได้แล้วก็รวมถึง แบ็กซ้ายตัวนี้เลยนะครับที่ถือว่าเก่งนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลาเราจะมาลุยแรงกันนะครับ OVR 131 นะมูลค่าทีมรวม800ครึ่งหนึ่งนะครับ800กว่าล้านครึ่งหนึ่งเนาะแรงก็จะรีแล้วนะครับ อีกประมาณน่าจะรีวันจันทร์วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นแมตช์ไม่จัดอันดับนะครับขอเล่นแมตช์ไม่จัดอันดับก่อนเนาะ มันเสี่ยงนะครับเอาไปเล่นแบบว่าจริงๆมันก็เล่นได้นะเดี๋ยวขอทดสอบนะครับ เล่นแบบไม่จัดอันดับเนาะ มาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะมาเจอแล้ว ใครโชคดีนะครับ เจอกับคุณมานูนะครับโอ้โห VR 138เลยว่ะ โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยคนนี้ มาดูนักเตะเขานะครับ ใครบ้าง มา อันนี้คือเราเทรนบางตัวนะครับบางตัวก็มาเล่นนะครับ ดูทีมเขาดิโอ้โห รูนี่โอ้โหเวียร่านะมาเราไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับฝีมือนะฝีมือ จำไว้เสมอนะครับ การเล่นฟีฟ่าเนี่ย เราอย่าคิดว่าเอ้ยเห็นทีมตัวพามทั้งทีมแล้วแบบ จะสู้ไม่ได้ครับสู้ได้แน่นอนนะ fake shot ไปโอ้โหจานฟาว โอเคครับฟาวเนาะ โอเคลูกนี้เราเปไล่นะครับเรียบร้อย 1-0 นะครับ เขาไม่เข้าบอลก็เสร็จเราเนาะ มาครับหนึ่งลูกเรามาได้แล้วนะ ได้จากการฟาวนะครับฟรีคิกเป็นเปเล่ยิงนะครับ อันนี้คือสายฟรีนะครับ ไม่ได้แบบว่า ไอตัวอะไรเลยนะอันนี้คือเป็นตัวแจกฟรีเลยที่เรามาเล่นแรงกันนะครับ โอ้โหกระตุกว่ะ โอเคฟันไดดักได้นะแต่ว่า บอลมันออกนะครับ เคลียร์ไปลูก สวยเชดนี่ กระตุกอะไรวะ เจอช่องแบบนี้โอ้โห เปเป้ดักได้นะ ถ้ากระตุกขออภัยคุณผู้ชมเลยนะแม่งกระตุกตรง frame rate ว่ะ เคครับแม็กควายนะแม็กควายแม็กควายเอาเรื่องว่ะ วิ่งไปดิโดโนแวน คาราสโกตอก ยิง โอ้โหเน็ตโคตรกระตุกเลยกระตุกอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งโคตรแดงอ่ะคุณผู้ชม แม่งพาผมกระตุกไปด้วยเลย โอเคครับ2ลูกนะจาก ลูกที่2เป็นคาราสโก้นะที่ยิงให้ ขึ้นนำ 2-0 นะครับ อย่าลืมนะวันนี้เราสายฟรีนะเรา แบบ ทีมแบบขายไม่ได้เลยนะเป็นตัวแจกฟรีนะครับ เหมาะสำหรับสายฟรีเลยนะ ผมบอกเลยว่าฝีมือล้วนๆนะครับนี่เห็นป่ะ ช่องว่างแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ บูกโยซาก้าโอ้โหสเต็ปหลอกนะครับ โดโนแวนตอกนะครับ ยิงนะครับโอ้โห 3-0 นะ โอ้โห ต้องให้เครดิตกาก้านะซาก้านะไม่ใช่กาก้าดิ ติดทีมไม่ได้ละ แฟนแมนยูผมไม่ใช่แฟนแมนยูนะพูดผิด ติดคำพูดของผีกาก้านะ โอ้โหกระตุกว่ะคุณผู้ชม นี่ฝั่งแม่งแดงแม่งพาผมกระตุกเลยนะดูดิ กระตุกว่ะ ถ้ากระตุกขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ บางทีก็อีกฝ่ายมีปัญหานะผมพาผมกระตุกไปเลย AIS มันชอบมีปัญหาคุณผู้ชมเวลาเล่นฟีฟ่าเนี่ย เลยต้องสมัครเน็ตมาทำคลิปนะเห็นบางคลิปที่ผมเล่นแล้วลื่นอ่ะ ลูกนี้ไม่โดนเรานะครับเชดนี่ กะจังหวะแล้วนะว่ายังไงก็ไม่เข้าเนาะ ถ้าเจอแบบนี้เขาโถมนะครับ เนี่ยกองหน้าเขาวิ่งมาอย่างเงี้ย รออะไรอ่ะโอ้โห <laughs> เรียบร้อย อะไรของผมวะเนี่ย นะถือว่าแจกลูกให้เขาแล้วกันนะครับ ถือว่าอุดหนุนนะครับเรายิงเยอะแล้วไง ไม่เป็นไรครับ มา ฟิมปงนะครับว่าไง โอ้โห โอเค ซาก้าเองไหวปะวะ โอ้โหแม่งขึ้นไป590ปิงแดงนะครับ สูงจัด ดูจังหวะเชิงเขาดิเขาจะโยกไง เฮ้ยฟันได โอ้โหฟันไดเองทำอะไรของเองวะ โอ้ เสียบอลโคตรง่ายเลย ตายแล้วคุณผู้ชมโดนไล่มา 3-2 แล้ว มาไม่ไหวละ ต้องให้เปิดโหมดร่างทองแล้วเนี่ย โอ้โหดูดิกระตุกว่ะมันจะเล่นยังไงวะ นี่ดีฝั่งแม่งก็ปิงแดงด้วยนะ โอเคเฮ้ยไป โซเตสโอ้โห เปเล่โคตรโกงนะคุณผู้ชมเปเล่ ตัวบอลโลกเนี่ยที่มันแจกฟรีเนี่ย แล้วให้กับแม็กควายโซเตสยิงลูก จานเอ้ยยิงโอ้โห จานมงฟันได้ โอ้โห แม่งเอ้ยเสียดายว่ะคุณผู้ชมอ้าวชิปแล้ว ชิปแล้วไงนะครับ ชิปแล้วไงครับ โอ้โหเชดนี่เอาเรื่องนะครับโอ้โห ลูกนี้แม่งโคตรเอาเลยเชดนี่ โอ้โห เกือบแพ้แล้วนะโอ้โหนิดเดียวนะครับ เนี่ยจังหวะสวนน่ากลัวนะถ้าเกิดกองหลังเราโถมมากไปเนี่ย มันทำให้เกมรับในรูปแบบการของการโดนสวนเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับแต่ยังโชคดีนะที่ มันมีหลังเซนเตอร์มาช่วยคนหนึ่งไม่รู้ใครนะแล้วก็เอาเชนี่ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับตำแหน่ง ของสายฟรีนะครับสามารถหาตัวมาเล่นตามผมได้นะครับแผนที่ผมเล่นหลักๆของประมาณนี้ที่ทำคลิปตอนนี้ก็ 4-3-3 Attack หรือว่าจะเป็น4-3-3 Holding ก็ได้มันเป็นแผนที่เล่นง่ายนะครับผมแนะนำเกมรับเกมรุกรูปแบบเนี่ยจะสมดุลหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ลองใช้ตัวตามผมได้เนาะสำหรับใครที่มีตัวเหมือนผมก็ไปเล่นแรงล้านได้นะก็อย่าคิดว่าเจอทีมเก่งๆพามแล้วเราคิดว่าเอ้ยเราแพ้เราตัดสินใจผมขอแนะนำนะมันไม่เกี่ยวหรอกต่อให้มันก็มีส่วนแต่ ฟังนะครับฝีมือล้วนๆนะครับต่อให้คุณมีนักเตะเติมแค่ไหนแล้วคุณไปแพ้สายฟรี ก็นั่นแหละครับมันฝีมือนะมันได้แค่แบบความฉลาดของ AI แหละแต่ถ้าฝีมือจริงๆอันนี้คือก็ส่วนมากหลักๆจะเป็นของฝีมือมากกว่านะครับในเรื่องของการ เติมนักเตะอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยาก ให้ผมดูทีมฟรีนะครับตอนนี้ก็ ฝากไปติดตามใน IG ให้หน่อยนะครับแล้วแคปมาส่งนะครับ ในแฟนเพจนะครับไปกดติดตามใน IG นะครับผมจะดูทีมให้ฟรีเลยแล้วก็บอกละเอียดว่าเรามีงบเท่าไหร่ชื่อทีมอะไรนะครับ ผมขอแค่ไปกดติดตามใน IG ให้ผมหน่อยแคปมาว่าติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่งมาในแฟนเพจ Facebook เล่นเกมจนเพลินพิมพ์เข้าไปนะว่าเล่นเกมจนเพลินนะเป็นรูปการ์ตูนหัวฟ้าๆนั่นแหละ แล้วก็ส่งรูปภาพไปแล้วบอกว่าดูทีมฟรีหน่อยบอก OVR บอกชื่อทีมนะครับแล้วก็บอกงบด้วยว่าเรามีงบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ฟรีเลยนะครับอย่าลืมนะตามที่ผมขอแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยใครอยากให้แนะนำตำแหน่งอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้เยอะๆนะครับส่วน EP นี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ